สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันในเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนย้อนกลับไปนะคะ เรื่องของการ ตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านนะคะ ตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านเนาะ คุณครูนะคะก็จะมีเนื้อเรื่องมาให้นักเรียนได้อ่านนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะมีคำถามมาให้แล้วให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเกิดเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูเนื้อเรื่องที่คุณครูยกมาวันนี้นะคะอ่ะนักเรียนอ่าน นักเรียนอ่านไปตามคุณครูเลยนะคะ อ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยเนาะ นกกระยาง ปรับทุกข์กับปูว่า ลูกของนางถูกงูร้ายกินมาหลายตัว ปูจึงออกอุบายให้นกกระยางเอาเนื้อปลาไปวางเรียงตั้งแต่โพรง พังพรจนถึงโพรงงู งูจึงถูกพังพรฆ่าตาย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้คุณครูจะอ่านเร็วแล้วนะ นกกระยางปรับทุกข์กับปูว่า ลูกของนางถูกงูร้ายกินมาหลายตัว ปูจึงออกอุบายให้นกกระยางเอาเนื้อปลาไปวางเรียงตั้งแต่โพรงพังพรจนถึงโพรงงู งูจึงถูกพังพรฆ่าตายอ่ะอันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะคะที่นักเรียนให้นักเรียนอ่านนะคะแล้วเราจะมาช่วยกันตอบคำถามนะคะ ใครอ่านเรื่องนี้แล้วจำได้บ้าง จำได้ไหม จำได้ใช่ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณครูเคยออกข้อสอบใน ข้อสอบครั้งที่หนึ่งภาคเรียนที่หนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้คุณครูเคยออกข้อสอบมาแล้วนะคะ อันนี้คุณครูก็ยกมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้อ่านแล้วก็มาช่วยกันตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่เราตอบคำถามไปก่อนหน้านี้เนี่ยเราตอบถูกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูคำถามนะคะจากเนื้อเรื่องที่เราอ่านเมื่อสักครู่นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งสัตว์ตัวใดที่สูญเสียลูก สัตว์ตัวใดที่สูญเสียลูกอ่าเรามาดูกันเลยค่ะ สัตว์ตัวไหนที่สูญเสียลูกคะ เก่งมากๆค่ะนกกระยางนะคะ นกกระยางนะคะ เป็นคนที่สูญเสียลูกนะ เพราะตรงนี้เห็นไหมคะ นกกระยางปรับทุกข์กับปูว่าลูกของนางเนี่ยถูกงูร้ายใช่ไหมคะ ถูกงูร้ายเนี่ยกินลูกของนางเนี่ยไปหลายตัวนะคะ ก็แสดงว่านกกระยางเป็นสัตว์ที่สูญเสียลูกไปนั่นเองนะคะ ข้อนี้ใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยเนาะจำได้ใช่ไหมว่าวันนี้อ๋อไม่ใช่วันนี้ ก่อนหน้านี้คุณครูใช้ออกข้อสอบนะ ฉะนั้นนะคะนักเรียนจะต้องทบทวนให้ดีๆนะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องนี้ไปแล้วเราต้องทบทวนให้ดีๆนะ ในเรื่องของการตอบคำถามนะคะ การอ่านเนื้อเรื่องจากการแล้วเรา นำมาตอบคำถามเนี่ยนักเรียนต้องอ่านให้ดีนะคะ ต้องทบทวนให้ดีๆนะคะ ต้องดูว่า ที่เราทำไปเนี่ยถูกหรือเปล่านะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ นกกระยางนะคะนำสิ่งใดไปหลอกล่องู นกกระยางนำสิ่งใดไปหลอกล่องูนำอะไรคะ นำอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนำอะไรคะ เก่งมากค่ะนำเนื้อปลานะคะ แสดงว่าจำได้ใช่ไหมในข้อสอบนำเนื้อปลานะคะ ก็คือนำเนื้อปลาไปหลอกล่องูนะคะ ก็คือเอาไปวางไว้เนาะ วางไว้ตั้งแต่เห็นไหมคะ วางไว้ตั้งแต่โพรงพังพอนนะคะ ไปจนถึงโพรงงูเลยเนาะ ข้อที่สามนะคะ มันก็จะมีเนื้อเรื่องที่เชื่อมโยงกันนะคะ ข้อที่สามงูถูกสัตว์ชนิดใดฆ่าตาย งูถูกสัตว์ชนิดใดฆ่าตาย ตอบได้ไหม อันนี้ง่ายมากเลยนะเนี่ย หลับตาตอบก็ได้นะเนี่ย ตอบได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ถูกพังพอนฆ่าตายนะคะ เพราะว่าอ่าเพราะว่านกกระยางเนี่ย ก็จะเอาเนื้อปลาใช่ไหมคะ ไปวางตั้งแต่โพรงพังพอนจนถึงโพรงงูนะคะทำให้งูเนี่ยก็จะกินเนื้อปลามาเรื่อยๆตั้งแต่โพรงงูจนไปถึงโพรงพังพอนนะคะ แล้วก็ถูกพังพอนฆ่าตายในที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะคะที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ลองอ่านลองทบทวนกันนะคะ เพราะว่าการตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านนะคะ ก็จะมีในข้อสอบนะคะ มี ยี่สิบ ข้อนะคะ มีในข้อสอบ ยี่สิบ ข้อเนาะ ฉะนั้นนักเรียนจะต้องอ่าน แล้วก็วิเคราะห์ให้ดีๆนะคะ ต่อไปมาดูเนื้อเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ เนื้อเรื่องต่อไปนะคะ ค่อนข้างยาวนิดนึงเนาะะนักเรียนอ่านตามคุณครูเลยนะคะ เรื่องแม่พาฉันไปตลาด แม่พาฉันไปตลาดนะคะ แม่ ไปซื้อไข่ไก่ และไข่เป็ด มาจากตลาด แม่วานให้ฉันถือไข่ไก่และไข่เป็ดให้ ฉันรีบวิ่งไปขึ้นรถ จึงสะดุดก้อนหินหกล้ม ทำไข่ไก่แตกไปห้าฟอง แม่บอกว่าฉันยังโชคดีที่ไม่ทำไข่เป็ดแตกไปด้วย วันนี้ฉันเลยได้ทานข้าวไข่เจียวเป็นอาหารเย็น อีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่ไปซื้อไข่ไก่และไข่เป็ดมาจากตลาด แม่วานให้ฉันถือไข่ไก่และไข่เป็ดให้ ฉันรีบวิ่งไปขึ้นรถ จึงสะดุดก้อนหินหกล้ม ทำไข่ไก่แตกไปห้าฟอง แม่บอกว่าฉันยังโชคดีที่ไม่ทำไข่เป็ดแตกไปด้วย วันนี้ฉันเลยได้ทานข้าวไข่เจียวเป็นอาหารเย็นอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะคะในเรื่องของแม่พาฉันไปตลาดนะคะจำได้หรือยังคะเนื้อเรื่องนี้อ่ะอีกครั้งหนึ่งละกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้อีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะมาตอบคำถามกันเนาะอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่ไปซื้อไข่ไก่และไข่เป็ดมาจากตลาด แม่วานให้ฉันถือไข่ไก่และไข่เป็ดอ่าฉันรีบวิ่งไปขึ้นรถ จึงสะดุดก้อนหินหกล้ม ทำไข่ไก่แตกไปห้าฟอง แม่บอกว่าฉันยังโชคดีที่ไม่ทำไข่เป็ดแตกไปด้วย วันนี้ฉันเลยได้ทานข้าวไข่เจียวเป็นอาหารเย็นอ่ะจำได้แล้วใช่ไหม ทีนี้คุณครูจะมาอ่านคำถามนะคะ แล้วให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำถามนะคะ แล้วก็ตอบคำถามจากเนื้อเรื่องที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่พร้อมๆกันนะคะ มาดูคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ แม่ไปซื้ออะไรที่ตลาด แม่ไปซื้ออะไรที่ตลาด ใครจะเป็นคนตอบคะ ติ๊กตอก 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 อ่ะช่วยกันตอบนะคะ ตอบพร้อมๆกันเลย แม่ไปซื้ออะไรที่ตลาดคะ เก่งมากค่ะ แม่ไปซื้อไข่ไก่และไข่เป็ดนะคะ เวลาที่เราตอบเราต้องตอบให้ครบนะคะ ตอบให้ครบ ดูด้วยว่าคำตอบนั้นนะคะ ตอบแค่ไข่ไก่อย่างเดียวได้ไหม ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต้องตอบทั้งไข่ไก่และไข่เป็ดนะคะ ถ้าตอบมาแค่ไข่ไก่อย่างเดียวได้แค่ครึ่งคะแนนนะ แต่ถ้าตอบมาทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดเนี่ยได้เต็มเลยนะคะ ฉะนั้นต้องดูให้ดีๆนะคะว่าโจทย์เขาถามอะไรนะคะ แล้วก็ต้องตอบให้ชัดเจนนะคะว่าไปซื้อทั้งไข่ไก่และไข่เป็ดนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าข้อที่สอง เพราะเหตุใดไข่ไก่จึงแตก เพราะเหตุใดไข่ไก่จึงแตกนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าสะสะดุดก้อนหินหกล้มนะคะ สะดุดก้อนหินหกล้ม อันนี้ก็ต้องเขียนให้ชัดเจนนะคะ เขียนแค่ว่าสะดุด สะดุดแค่นี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสะดุดอะไรล่ะ คุณครูไม่รู้ว่านักเรียนจะสื่อสารว่าสะดุดอะไร อาจจะสะดุดท่อนไม้ สะดุดขาตัวเองล้มอย่างนี้นะคะก็ได้ ฉะนั้นนักเรียนจะต้องเขียนให้ชัดเจนนะคะว่าเขาเนี่ยสะดุดก้อนหินหกล้มนะคะจึงทำให้ไข่แตกนะคะอันนี้นักเรียนตอบแบบนี้นักเรียนก็จะได้เต็มนะคะแต่ถ้าเขียนมาว่าแค่สะดุดเฉยๆนี่คือไม่ให้คะแนนเลยนะคะฉะนั้นต้องเขียนให้ชัดเจน ต้องอ่านแล้วรู้เรื่องสามารถสื่อสารได้นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สามมันก็จะมาเชื่อมโยงกันนะคะว่า ไข่ไก่เนี่ยที่แตกไปนะคะที่เขาสะดุดก้อนหินแล้วทำไข่ไก่แตกไปเนี่ยแตกไปทั้งหมดกี่ฟองนะคะไข่ไก่แตกไปทั้งหมดกี่ฟอง กี่ฟองคะหนึ่งฟองสองฟองสามฟองสี่ฟองห้าฟองหกเจ็ดแปดหรือสิบฟองคะ กี่ฟองเอ่ยติ๊กตักติ๊กตักอ่ะลองคิดสิคะว่าแตกไปทั้งหมดกี่ฟอง ถ้าจำเนื้อเรื่องไม่ได้ทำยังไงจำเนื้อเรื่องไม่ได้ตอบมั่วๆไปเลยใช่ไหม ไม่ใช่นะคะนักเรียนก็สามารถย้อนกลับมาอ่านเนื้อเรื่องได้เห็นไหมคะว่าคุณครูแปะเนื้อเรื่องไว้ให้ตรงนี้นะคะจำไม่ได้ก็แค่ย้อนกลับมาอ่านเพราะว่าเนื้อเรื่องเรามีอยู่แล้วมันไม่หายไปไหน นักเรียนก็สามารถย้อนกลับมาอ่านได้จะอ่านกี่รอบก็ได้อ่านจนเข้าใจหรืออ่านจนจำได้ก็ได้นะคะอ่านไปเลยนะคะคุณครูมีให้อ่านนะคะแต่ต้องทำเวลาให้ทันเนาะเวลาคุณครูก็มีเวลาที่กำหนดให้นักเรียนต้องดูเวลาแล้วก็อ่านให้ทันถ้าเกิดในข้อสอบเนี่ยนักเรียนมัวแต่อ่านมัวแต่ไอเนี่ยแล้วส่งข้อสอบไม่ทันได้คะแนนไหมไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณครูก็จะกำหนดเวลาปิดกำหนดเวลาเปิดไว้ฉะนั้นต้องทำให้ทันทำให้ตรงตามเวลานะคะถ้าเวลาเหลือเราก็กลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งได้นะคะอ่ะตอบคำถามคุณครูก่อนนะคะว่าไข่ไก่เนี่ยแตกไปทั้งหมดกี่ฟองคะ เก่งมากค่ะแตกไปทั้งหมดห้าฟองนะคะแตกไปทั้งหมดห้าฟองต้องตอบให้ชัดเจนนะคะตอบมาแค่ว่าห้าอย่างนี้ได้ไหม ห้าได้ไหมได้นะได้แค่ครึ่งคะแนนแต่ถ้าตอบว่าห้าฟองอย่างเงี้ยเราก็จะได้ไปเลยเต็มคะแนนนะคะ แค่นี้เองเนาะนักเรียนก็จะได้คะแนนเต็มแล้วนะคะ วันนี้นะคะไม่มีแบบฝึกหัดไม่มีการบ้านนะคะแต่อยากฝากให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะฝึกอ่าน ให้เยอะๆนะคะเพราะว่าถึงเวลาสอบเนี่ยคุณครูไม่สามารถอ่านให้นักเรียนได้นะคะนักเรียนจะต้องอ่านเองฝึกวิเคราะห์เองนะคะเพราะว่าตอนนี้เราเป็นการสอบอะไรเอ่ยสอบทางออนไลน์นะคะนักเรียนจะต้องพยายามช่วยเหลือตนเองนะคะแต่ถ้ามีข้อไหนไม่เข้าใจสงสัยทำยังไงคะ สอบถามคุณครูเข้ามาได้นะคะ จะ โทรไลน์หรือว่าพิมพ์มาก็ได้นะคะ บางคนอ่ะบางคนไม่ถนัดพิมพ์ก็สามารถโทรมาได้นะคะ คุณครูก็จะรออยู่ที่หน้าจอนี่แหละ รอให้นักเรียนสอบถามเข้ามานะคะ เผื่อนักเรียนคนไหนมีอะไรสงสัยนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เนาะ ถ้าเกิดพิมพ์มาแล้วคุณครูยังไม่ตอบนะคะ ก็ให้โทรมาเลยนะคะ บางทีไลน์ของคุณครูอาจจะไม่แจ้งเตือนนะคะ เพราะว่าอย่างนักเรียนส่งแบบฝึกหัดมาเนี่ยมันเยอะ มันเยอะเกินแล้วไลน์ของคุณครูเนี่ยบางทีมันไม่แจ้งเตือนคุณครูไม่เห็นนะคะ นักเรียนก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยเนาะเพื่อความรวดเร็วและก็สะดวกด้วยนะคะ โอเคเนาะ วันนี้นะคะเรา อ่าเราไม่มีการบ้านนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย